คลิปนี้นะคะ นุ่นจะมารีวิวแพพรีเมียม VIP 1 ที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แพพรีเมียมหลังนี้นะคะ ราคา 16,000 บาทต่อคืนค่ะ นุ่นมาพักในวันเสาร์นะคะ รองรับ 12-20 ท่านค่ะ มี 4 ห้องนอนนะคะ เป็นห้องแอร์ทุกห้องค่ะ แล้วก็ 3 ห้องน้ำนะคะ พร้อมสระน้ำส่วนตัวค่ะทุกคนดีมากๆเลย ชั้นล่างนะคะจะมี 2 ห้องนอนนะคะ อันนี้นุ่นถ่ายมาให้ดู 1 ห้องนอนนะคะ อีกห้องหนึ่งก็คือมีคนเข้าไปอยู่แล้วก็เลยไม่อยากรบกวนเขาถ่ายนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือบริเวณชั้นล่างของแพค่ะ ทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่ามี 2 ห้องนอนค่ะ มีเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็มีพวกชุดอุปกรณ์ทำอาหารจานชามช้อนค่ะ ด้านหลังก็คือทำครัวได้เลยนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็จะมีเป็นห้องน้ำรวม 2 ห้องน้ำนะคะ นี่ก็คือห้องน้ำรวมนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนน่ะอีก 1 ห้องน้ำนะคะ ก็ชั้นล่างนี่ก็คือจะมีทั้งหมด 3 ห้องน้ำค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นบริเวณหลังแพนะคะ ไว้ทำอาหารกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนชั้น 2 กันนะคะ ชั้น 2 ก็จะมีอีก 2 ห้องนอนค่ะ แต่ว่าไม่มีห้องน้ำนะคะ อันนี้เลยคือห้องนอนใหญ่ค่ะทุกคน ห้องนี้นอนได้หลายคนเลยนะคะ มีทั้งหมด 4 เตียงเลยค่ะ ก็เบียดๆกันไปนะทุกคน นอนได้เยอะค่ะ และอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ก็ห้องนี้จะมี 2 เตียงค่ะ สำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะ ก็เหมาะกับห้องนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็แพพรีเมียม VIP 1 อันนี้นะคะ เขาก็จะลากจูงเราค่ะ ชมวิวบรรยากาศเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ แล้วก็ ตอนเย็นๆเนี่ยเขาก็จะมีแบบอะไรอะแพลากที่แบบพาเราไปเล่นน้ำอะทุกคนเขาจะไปจอดพาให้เราเล่นน้ำนะคะ แล้วก็ฟังเพลงค่ะทุกคนก็ดีนะสำหรับคนที่อยากจะมาพักผ่อนกาญจนบุรีนะคะ ก็ลองเอาอันนี้เป็นตัวเลือกนะคะ แพพรีเมียม VIP 1 ค่ะ นุ่นมาในวันเสาร์นะคะ ราคา 16,000 บาทต่อคืนค่ะ ก็หารๆกันกับเพื่อนๆนะคะทุกคนก็วิวสวยมากๆเลย อันนี้ก็คือถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ วิวสวยมาก แล้วก็ตอนพระอาทิตย์ตกดินก็สวยนะคะ นุ่นก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากได้บางส่วนนะคะสำหรับแบบว่าใครที่แบบ สนใจก็ติดต่อไปทางเพจเนาะเพราะว่าอันเนี้ยคือพวกเพื่อนๆเขาจองกันมานะคะ แล้วก็มาหารกันตอนกลางคืนค่ะก็สวยนะคะ คือเล่นน้ำกับสระส่วนตัวนี่คือแบบฟินมากทุกคนชมวิวบรรยากาศดีๆนะคะ แล้วก็แบบแช่น้ำในสระไป นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ สวยมากเลย ถ้าใครอยากไปเที่ยวพักผ่อนนะคะ ก็ลองไปดูนะเขื่อนศรีนครินทร์กาญจนบุรีค่ะ มีแพให้เลือกแบบหลากหลายมาก แต่อันนี้ก็คือเราไปแพพรีเมียม VIP 1 ก็ถ่ายมาให้ดูค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย